วันนี้เราเอาเพลงละครนะครับมาต่อกันนะครับ
ใช่แล้ว
ใครคุ้นเพลงไหนร้องตามกันฮะ
เพลงนี้จากละครเรื่องคุณชายค่ะ
นี่ รู้ไหมฮะ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ
ตราบใดที่เธอยังรั
ฉันก็จะรักแค่เธอ
ก คำว่ารักของฉั
นั้นมีไว้ให้เธอ
น ชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวา
รักเราจะข้ามผ่านไป
งไกลแสนไกลเท่าไร
รักเราจะไกลกว่า
แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
ฟ้าหรือดินจะขวาง รักเราจะข้ามผ่านไป
ไกลแสนไกลเท่าไร
รักเราจะไกลกว่านั้น
แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เรามาในธีมแบบว่าเพลงจากละครทั้งทีเนี่ย
ครับ ครับผม
เราจะไม่ให้คุณบูมสหรัฐเขาโชว์เพลงตัวเองมันก็ไม่ได้ถูกไหม
โอ้ กดดันแล้วน้องกดดันแล้วอ่ะ
แต่ว่า
ครับ
ก่อนที่เราจะมีโชว์พิเศษเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้เพลงคุณไปถึง 26 ล้านแล้ว ใกล้จะ 27 แล้ว มันชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย
โอ้ขอบคุณฮะ ฉันมันเป็นคนแบบนี้ครับนี่ก็ <laughs> ทุกคนอาจจะได้ยินผ่านๆมาบ้างครับก็ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะครับแล้วก็
แต่ความพิเศษของวันนี้คืออะไรคะ
ความพิเศษของวันนี้คือผมเอาเพลงใหม่มา spoil ด้วยนิดนึงฮะ <laughs> ร้องครั้งแรกร้องครั้งแรก
รู้หรือเปล่าเพลงอะไรรู้หรือเปล่า
ชื่อเพลงว่ามองใจนะครับผมเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะ เรื่องนี้มาจากละครเรื่องพนมนาคานะครับไปหาฟังกันได้นะครับผม
แล้วฉันมันเป็นคนแบบนี้เนี่ยมาจากละครเรื่อง
อ๋อ
พูดเองเลย
มณีพยาบาท <laughs> มณีพยาบาทครับ sorry ฮะ sorry
ซึ่งมันก็เป็นสองเพลงที่พิเศษด้วยกัน
ครับพิเศษมากๆครับต้องขอบคุณน้องผิงผิงด้วยครับที่มาร่วมร้องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก2เพลงนี้ขออนุญาตขายของนะฮะ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะ
มอบเวทีให้กับพี่บูมเลยค่ะ
ฝากด้วยครับทุกคน